ถ้าอยากจะสร้างตัวละครสำหรับ Vtuber จะต้องทำอย่างไรบ้าง จำเป็นจะต้องมีทักษะหรืออุปกรณ์อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเกี่ยวกับ Vtuber แต่ก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักมาก่อน ในคลิปนี้เราจะมาดูที่มาที่ไปพร้อมๆกันเลย Vtuber คือ Content Creator ที่ใช้ตัวละครเสมือนแทนตัวเอง เหมือนที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้เลย ส่วนประกอบต่างๆของตัวละคร Vtuber เช่น ปาก ตา เส้นผม จะถูกสร้างมาให้ขยับได้ด้วย กระแสทำ Vtuber เนี่ย มาจากประเทศญี่ปุ่น โดยการมาของคิซุนะ เอ ไอ ทำให้แวดวง Vtuber เริ่มเป็นที่นิยมสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกในวงการนี้เลยก็ว่าได้ แต่ก่อนที่เราจะมีตัวละคร Vtuber ได้สักหนึ่งตัวเนี่ย ต้องทำยังไงกันบ้างนะหนึ่งเลยต้องมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ เพื่อความลื่นไหลในการทำงาน คอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้สร้างตัวละคร Vtuber ควรจะมีสเปคเหมาะสมตามที่ขึ้นบนจอนี้เลย สอง ออกแบบตัวละครที่จะใช้ สร้างเอกลักษณ์และเสน่ห์ให้กับตัวละครได้ตามใจคนสร้างเลย สาม วาดตัวละครแบบแยกชิ้นส่วนอย่างละเอียดเพื่อนำไปสร้างแอนิเมชันซึ่งการขยับส่วนต่างๆนี้เอง จะทำให้ตัวละครมีชีวิต ข้อนี้สำคัญมากๆเลยเชียวละซึ่งการแยกชิ้นส่วนสามารถทำในโปรแกรมใดๆก็ตามที่สามารถ Export เป็นไฟล์ พี เอส ดี ได้ โดยซอฟต์แวร์ที่นิยมเนี่ยก็จะมี Photoshop Clip Studio Paint หรือ Procreate เป็นต้น สี่ ขยับชิ้นส่วนตัวละคร ขั้นตอนนี้เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเลยที่สำคัญไม่แพ้กับการแยกชิ้นส่วน โดยใช้โปรแกรม live ทู ดี ในการทำให้ชิ้นส่วนต่างๆขยับ ถ้าจะทำได้เนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจ และใช้เทคนิคขั้นสูงหลายอย่างเลยนะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวละคร Vtuber ในฉบับของตัวเราเองแล้ว หากเพื่อนๆสนใจอยากมีตัวละคร Vtuber เป็นของตัวเอง และอยากเรียนรู้เพิ่มเติมให้มากกว่านี้ คอร์ส live ทู ดี ของ kp Learning Space มีคำตอบให้ ลงลึกทุกหลักสูตรตั้งแต่การเตรียมไฟล์ไปจนถึงการขยับตัวละคร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ kp Learning Space หรือ ไลน์ แอดได้เลย ส่วนวันนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เคล็ดลับหรือเทคนิคเกี่ยวกับการวาดการ์ตูน สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า